ผู้ตัดสินเนี่ยเป็นจอร์แดนนะครับโมฮัมหมัดมูซาผู้ช่วยผู้ตัดสินยูเซฟไอดรีจากจอร์แดนและผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2แมทธิวชิสแมนจากออสเตรเลียนะครับ อยู่ที่ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าเอาละครับแล้วในจังหวะนี้ครับสิริมงคลเปิดลูกนี้เข้ามา เปิดย้อนหลังยังได้อยู่ครับที่วรชิตแล้วล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ตรงตัว หลินหวงซิ่วนะครับ
ทักทายเข้ากรอบครั้งแรกของทีมไทยนะครับหรือครั้งครับจังหวะหักข้อของศิวกรแสงวง แล้วสกัดมาเข้าทางวรชิตเองนะครับดึงจังหวะทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็จบด้วยซ้ายครับ ลูกเก่งของเขาเลยนะครับวรชิต
บอลยาวของไต้หวันครับทิ้งมาให้กับหวงอูเซียอาครับหวงอูเซียได้บอลแล้วลองยิงดูอ้าวลูกนี้ปัดแล้วก็ ยังดีครับมีตัวมาช่วยเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับเวยเฉินหง
เมื่อไม่ได้นะวางบอลแบบนี้ หลุดกับดักล้ำหน้าเลยครับ ยังดีที่เขาใจร้อนนะครับรีบยิง แต่ของเราเนี่ยก็เกือบเหมือนกันครับไปรับแบบนี้
ตรงบริเวณพื้นสนามหน้าประตูนี่อาจจะมีการกระเด้งกระดอนนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาครับเตะมุมของไต้หวันเปิดลูกนี้เข้ามาชาคอนไม่ถึงโอ้โหแต่ยังดีนะครับที่เขายังชาร์จไม่ทันหยางเฉิงสู้ครับ ผ่าน 18 นาทีไปนะครับไทยยังครองเกมได้เหนือกว่าแต่ไต้หวันก็จะอาศัยจังหวะสวนแบบนี้แล้วก็จังหวะนี้หลุดเข้ามาจะหาโอกาสยิงครับลูกนี้โดยทางเวยเฉินหงโดนบล็อกเอาไว้ได้นะครับ ไหลเข้ามาตรงกลางเอาครับเป็นจังหวะการทำเกมของไทยบ้างวรชิต ผ่านมาเอาแล้วครับหลุดเข้ามา2คนและลูกนี้ยังเป็น3ก่อนจะเลือกยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0นะครับโอ้เป็นทางฝั่งของ27อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ
สุดยอดครับ โอ้โห ทีเด็ดเลยครับ จ่อเข้าทำไม่ได้ก็ต้องลุยเดี่ยวแบบนี้นะครับแล้วเอาจนได้ครับ โอกาสของเขาครั้งแรกครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์
เลี้ยงโชว์ฟอร์มกินตัวเลยนะครับ
อีกหนึ่งทีเด็ดนะครับในแนวรุกชุดแชมป์อาเซียนครับดูครับ2ตัว อ้าวไปล้มเฉยแล้วก็โดนเลยครับ ซ้ายหนึ่ง โอ้โห ยิงหักข้อเบาๆด้วยนะครับไม่ได้ยิงแรงเต็มข้อมาก กดเน้นๆครับ เอาละครับนำแบบนี้พอมั่นใจแล้วเดี๋ยวต้องดูครับ จะบุก แบบนี้อีกหรือเปล่าวันที่ตอนชิงแชมป์อาเซียนก็เล่นแบบนี้นะครับได้ประตูช้าแล้วก็ลุยบทเลยครับ
ฟรีคิกจังหวะนี้ครับของไต้หวัน ยิงแบบนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ จักริดครับไหลคืนกลับมาสรายุทธมองข้างหน้าสรายุทธเปิดลูกนี้เข้าไปได้โมงเรียบร้อยครับเป็น2-0นะครับเอาละครับสุขสันต์มุ่งเป้า ทำประตูที่2ให้กับไทย
จนได้นะครับเจ้าท็อป นักเตะจากอัสสัมชัญศรีราชานะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ ยิง4ประตูในรายการชิงแชมป์อาเซียนเป็นรองเพียงแค่วรชิตคนเดียวเท่านั้นครับที่ยิง6ประตูและเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ ดูอีกครั้งครับจังหวะ จายุทธทุ่มมาแล้วพยายามจะแหวกไปแล้วไปไม่ได้ก็คืนกลับมานะครับทางจักริดเล่นด้วยกันอยู่แล้วครับ ที่แบงคอกยูไนเต็ดแล้วอยู่ยกลูกนี้เข้ามาโอ้โหมง สกิดให้เปลี่ยนทางนะครับ เล่นเสาไกลสวยๆเลยครับ
นี่ครับความดุดันของเกมรุกของไทยนะครับโอ้ต้องบอกว่าชุดนี้นี่ยิงดุจริงๆนะครับ เอาครับทีมไทยได้อีกครั้งหนึ่งขึ้นบอลมาทางด้านซ้ายเอาแล้วครับจังหวะนี้จะทำยังไงเปิดฉลับเข้าไปแล้วก็ลูกนี้มงแม่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
ตัดทะลุมาให้กับอานนท์แล้วเปิดลูกนี้โทนี่คอสเลยนะครับ เกือบไปแล้วครับ คือบอลไปตกพื้นก่อนแล้วกะจังหวะยากครับ
สิริมงคลจิตบรรจงนะครับเมื่อสักครู่นี้ ไปไม่ได้ วางเข้าไปข้างในเอาครับลูกนี้แล้วก็ไม่ล้ำหน้าชิงขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห3-0ครับสุขสันต์ โอ้โห ดูครับเล่นกันแบบเรียกว่าใจเย็นนะครับสอดเข้าไปนี่พอดิบพอดีเลยครับวรชิตนี่คืนกลับมาให้กับสุขสันต์
คือคนยิงเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยแต่ว่าคนให้นี่ใจเย็นสุดๆนะครับโอ้โหวรชิต ตอกส้นให้เลยครับ
ยิ่งเล่นนี่ยิ่งโชว์เหนือเลยนะครับตอนนี้เกมรุกของไทย
หรือครั้งครับอานนท์วางเข้าไปแล้ววรชิตดึงลงโอ้โห ให้แบบมีตาหลังเลยครับ
โอ้โห
ดูครับโอ้โห คือประสบการณ์ตอนเด็กเนี่ยก็ได้ฝึกฟุตบอลกับทั้งแมนซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับวรชิต แล้วก็วิสเซลโกเบในเจลีกญี่ปุ่นด้วยครับ
ครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าโชว์เหนือจริงๆนะครับเอาครับหวงอูเสียเปิดลูกนี้เข้ามาตรงกลางประตูได้มงเหมือนกันแต่ว่าบอลเนี่ยมันไป โดนศีรษะของไทยด้วยนะครับเฉินห่าวโมเมื่อสักครู่นี้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไทยนะครับออกนำไต้หวันไป3-0เอาครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ สกอร์ครึ่งแรกไทยนำไต้หวัน 3-0 อานนท์หาจังหวะอยู่เลือกออกมาทางด้านซ้ายจังหวะนี้จิ้มเข้ามาให้กับวรชิต
โดนหรือเปล่า
ยิงมาลูกนี้ติดครับแต่ยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่ง สรายุทธไหลเข้ามาสุขสันต์ยิงอีกทีหนึ่งก็ไปติดบล็อก
จะหายไปจากเกมนะครับแต่ว่าแลกไปอยู่ข้างหน้าครับ ทางวรชิตนะครับเนี่ยครับเติมขึ้นมา ก็ดูบทบาทในช่วงครึ่งหลังก็จะให้ทางอานนท์มอลเลอร์สันนั้นได้เป็นคนขับเคลื่อนเกมบ้างครับ
ครับลูกนี้ฤทธิเดชยังไงครับโอ้ล้มไปนิดนึงนะครับ
ยังได้ครับ
เอาละครับจะได้จังหวะยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปอีกครับมาทางฝั่งของสุขสันต์ ลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับ
อีกครั้งครับการจ่ายตัดแบบนี้พื้นที่มีเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ แล้วทักษะดีทุกคนโอ้ขนาดลื่นครับ ยังให้ได้ ตอนนี้ทุกพื้นที่ขึงให้หมดแล้วนะครับจะแถว2หรือว่าจะตรงกลางที่ระยะ 30-40 หลาเนี่ย ไทยมีโอกาสส่องหมดแล้วครับ
สารเสริญโอ้โหเลือกยิงไก้ลลักไก่เลยก็เห็นประตูออกมาโอ้โหยังดีว่าไม่แม่น
โอ ย
แม่นี้ถ้าเข้านี่ก็ถือว่าเป็นประตูสุดสวยเลยนะครับ
กำลังขาได้เหลือเฟืออยู่แล้วครับ ดูจากตรงนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับจากระยะไกลขนาดนี้ วัดใจกันไปเลยครับ
ได้โดยสรรเสริญอีกแล้วนะครับมาที่วรชิตลูกนี้แทงทะลุแต่แรงไปครับอ้าวแต่ลูกนี้มาแล้วก็สิริมงคลยิงแม่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับสิริมงคล
ตกหรือเปล่า โอ้ย โอ้โห เปอร์เซ็นต์การครองบอลโอ้โห 69% ต่อ 30% ครับดูอีกครั้งครับแทงลูกนี้ ไม่ถึงฤทธิเดชแต่ว่ายังมาเข้าทางสิริมงคล
เกือบได้ลุ้นประตูที่4นะครับสำหรับไทยสุภโชคเข้าช่องนี้โดนดักเอาแล้วครับสุภโชคได้บอลแล้วก็ลูกจิ้มลูกนี้มา บอลไม่ถึงฤทธิเดชสุภโชคอีกทีหนึ่งมาจังหวะสุดท้ายโดนหรือเปล่าครับโดนไต้หวันหรือเปล่า
โอ้ โหก็ยังหาจังหวะแต่งจนจะจบสกอร์ได้นะครับ บุกต่อเนื่องนี้ก็มีตะคริวให้เห็นเหมือนกันนะครับ เจ็บกันง่ายๆเลยครับไต้หวันโอ้โหยกลูกนี้เกือบจะจบได้นะครับถ้าไม่เข้าซ้อนสองแล้วก็เป็นเรื่องครับ
ในมุมของวรชิตโอ้โหเลือกไหลคืนกลับมาให้สุภโชคจับแล้วยิงลูกนี้มาตรงตัวของหลินหวงซิ่วนะครับ
ยาว บุรีรัมย์ก็วางไว้ว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ คือได้ลูกนี้นี่กะให้ยิงไกลเลยครับ แต่ว่าอาจจะแต่งบอลยาวไปนิดหนึ่งครับจังหวะจับ
หงเสียเปิดเข้ามาเสาแรกลูกนิดโมงมาแต่ว่ายังไม่ตรงครับ เอาครับสรรเสริญเลือกยิงลูกนี้แล้วก็มาเข้าซองครับของทางหลินหวงซิ่ว รอดักเอาไว้แล้วนะครับ จังหวะนี้ ก็ยังมุมไม่พอนะครับลูกนี้ยังมุมไม่พอ
ครับ ลูกเนี่ยมุดเร็วครับแต่ว่า อยู่ตรงกลางประตูซะมากกว่า
เปิดยอดเข้าไปตรงกลางจังหวะนี้แหม่เปิดไม่ดีเอาครับทีมไทยจะแม่สวนกลับแล้วไม่ทันครับ โอ้สกอร์ 3-0 นี่เกิดขึ้นในครึ่งแรกครึ่งหลังนี่ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเลยนะครับไทยชนะไต้หวันไป3-0 ประเดิมเก็บ3แต้มแรกนะครับในการแข่งขัน U19 ปีชิงแชมป์เอเชีย ถ้าพูดถึงสกอร์ก็แหมดูจากครึ่งแรกนี้แฟนบอลไทยก็คงอยากจะให้สกอร์มันขาด
ครับ
ยิ่งกว่านี้นะครับ
คือเห็นนำ 3-0 ก็คิดว่าในช่วงครึ่งหลังนี้ก็น่าจะมาเพิ่มขึ้น
ครับ
คือมีช่วงพยายามอยู่เหมือนกันนะครับที่พยายามจะ เร่งเกมแล้วก็ผ่อนเกมบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าโค้ชจุนก็พยายามจะลองเล่นหลายๆระบบดูเคลื่อนที่ของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน คงเชื่อว่าเพียงพอนะครับเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยคือการเป็นแชมป์กลุ่มเลย
ครับ